สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดียามเย็นๆครับ สวัสดีไปยัง FC ทุกท่านครับผม วันนี้อยู่กับช่องส.ทรัพย์กิริยาเช่นเดิมครับ วันนี้มาเบิ่งลูกชายเสี่ยไก่ครับ ลูกชายเสี่ยไก่ไถนาครับ ครับเจ้าแอม <coughs> ครับเจ้า L3608 ครับผมวันนี้ ลงทงครับไถนาเจ้าของครับ ไถนาเจ้าของครับวันนี้ รอบที่3นะครับ มือว่านครับ รอให้น้ำมันแห้งจนว่าครับ กว่าน้ำสีแห้ง นี่ให้ลูกไส้เชียไก่ไทยครับน่าจะคลอง อย่าไปซีเรียสครับ หลังจากลูกชายเสี่ยไก่เซียนครับ บ่ได้ครับมาหลายมือแล้วครับประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับเพราะว่ามันมีแต่งานน้ำครับ ให้ลูกชายเสี่ยไก่จวดแล้วครับมัน ก็มี มองเหนียวมองน้ำนะครับหน้าผมมันก็แห้งมาเบิดถูกมองครับ เพราะบ่ได้มาเป่งน้ำครับตัวนี้ปล่อยมันแห้งเลย มาไถครับมื้อนี้มื้อเดียวมาวานครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ฝนบ่ตกมาหลายมื้อแล้วครับ ฝนบ่ตกประมาณ 3-4 มื้อได้แล้วครับ งานผมก็เริ่มเบิดแล้วครับ บ่แม่นเริ่มแล้วครับเบิดล่ะ เหลืออยู่เจ้าเดียวครับหน้าบ้านเหลือของเจ้าของ แต่อีก2 ไร่ครับตอนนั้นเพิ่นบ้านในวานครับ แค่เพิ่นสิให้วานมื้อใดผมไปปั่นไว้ละรอบนึงครับนำนานครับแต่มันพันแห้งครับ ผมอยากเล่งเพิ่นวานอยู่ครับ โอ้เหลืออยู่2 เจ้าไหมครับ3 เจ้าของเจ้าของ อีกเจ้านึงไปไถมาก่อนนะครับอยู่ข้างๆกันครับเสียนอกไปไถห่างไป2 เจ้า3 เจ้า อยู่เทิงคลองกันนะครับ นี่เป็นคลองส่งน้ำครับ หน้าบ้านครับผมหน้าตีนบ้าน ของบ้านผมสิมีชลประทานครับข้างบน เขื่อนชลประทานครับ อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว หน้าไต่อ่างครับบอกยังไง แต่แถวนี้มันบ่มีลมนะครับหน้าผมแถวนี้ คันไต่อ่างไกลๆอ่างที่ผมไปเห็นนั่นที่ผมถ่ายให้ FC พี่น้องได้เบิ่ง มีลมของแถบเมื่อวานก็ไปติดมาครับเมื่อวานไปเห็นไต่อ่างสองเจ้า มันก็สิบ่ติดหรอกครับแต่เสียน้องมันตั้งใจเห็นให้ติดมันว่ามันอยากม่วนมันว่า <laughs> แล้วก็เหลือหน้าหลังเรือนจำนี่ครับ หน้าหลังเรือนจำใหญ่ครับ อันนั้นเจ้าใหญ่ครับ11ไร่ครับภาษีดำเอา11ไร่ภาษีดำเอาเลยครับตัวนั้น เดือนมิถุนาไปแล้วครับ อันนี้ก็สิ้นเดือนแล้วครับมื้อนี้ กลางๆเดือนหรือบ่ซั่นก็ต้นเดือนมิถุนาครับเดี๋ยวเพิ่นสิบอกมา น่าจะคล้องครับ ผมสิเฮ็ดให้หญ้าบ่เหลือเฮาสินะครับ <laughs> มื้อนี้สิปั่น2รอบครับ ปั่น2รอบมื้อ ผมสิปั่นตัดก่อนครับรอบแรกรอบ2เนี่ยผมสิปั่นยาว2ไร่ครับตัวนี้หน้าผม งานนี้2ไร่ งานนี้ก็ไร่เศษๆครับผมวานแล้วครับหน้านี้ อันนี้ก็หน้าผมครับอันนี้ว่านน้ำครับ ตัวนี้มันไกลเฮือนเพิ่นนะครับถึง แล้วไว้ว่านแห้งยันบ่เหลือไกล อันนี้ก็เกิดดีอยู่ครับ อันนี้ผมปั่นผมมาแต่ป้าผมสิบอกให้ปั่นไว้ซื้อเด้ครับ ผมบัดปั่นเบิ่งดีแหละครับ <laughs> ขี้ลายแห้งครับเป็นห้อยเป็นห้อยอยู่ครับ <laughs> หลังกลางผมก็บ่ได้เก็บครับ แล้วพัดมาวานพัดบ่บอกว่าผมว่าสิวาน ผมว่าแต่เราบอกให้ผมปั่นไว้ซื้อแล้ว ผมก็เลยจัด ให้แบบเต็มเหนียวครับได้มาเปลงน้ำจนว่าครับ ว่าคลิปนี้น่าจะบ่ถึง10นาทีนะ <laughs> เพราะว่ามันสิให้ผมไป เก็บหลองกลางครับมันไถน้ำเก็บหัวงานกับปิดหลองกลางบ่เป็นครับ เพราะไถเปิดออกครับตัวนี้ รอตอนมาไถเขา หน้า2ไร่ครับตัวนี้ผมไถ2ห้องครับ ห้องเดียวมันกว้างหมดครับผมเลยไถ2ห้อง <laughs> มันลองไถเกียร์3ครับ บ่ฝีมือไถไปครับเลี้ยงหางบ่เป็น <laughs> อันนี้ท้ายแล้วผมก็ซ่อมครับเพราะ ไอ้ มอง เอ้ย เสียดำครับเสียดำพลาดไหมครับตรงนี้เสียดำจอห์นเดียครับ อันนี้ผมไถไว้ผมก็สิ ผมไถโอ้ สิว่ายังไงครับ ผมไอ้ เบิดงานแล้วผมก็สิซ่อมครับ ผมสิเอาไอ้ มองไอ้ เบา ลงมากนะครับทั้งสองข้างเลยผมจะไปพอกใหม่เพราะมันรวมครับ มันรวมแห้งครับ อันนี้เสียนอกมันก็ลงไปเบิ่งหน้าพุ่นครับ มันเมื่อแล้วบุ เมื่อแล้วครับเสียนอกเมื่อละ อันนี้หน้าลุงผมกับซองไหลทางล่าง4ไหลผม เข้ามาประจำผมไว้ครับ ทางล่าง4ไหล มันเป็นประจำนะครับ เขามาให้ผมเฮ็ดครับ ให้ผมเฮ็ดหน้า มันไทยเกียร์3ครับมันไทยเกียร์3 <laughs> เออ ขับมึงเลี้ยงหางไปได้ก็ไปได้แล้ววะ <laughs> อย่าหาเห็ดวะ อีกการมาเก็บมืออื่น มือสิปั่นสองรอบเลยครับ คิดว่า ปั่นรอบแรกงามแล้วผมก็สิปั่นสองรอบครับ ให้มันนวลไปเลยครับ นาเจ้าของ เบิดงานแล้วครับ บ่ฟ้าว <laughs> ดับ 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 บ่รอดครับ ใส่เกียร์สองเก่าแล้วมึง บ่สมศักดิ์ศรีอีหลีวะ ก็สิได้เปลี่ยนนะครับ มาอีกรอบหนึ่งครับ เริ่มสิเบิดแล้วครับ ครับ นาผมเปล่งน้ำง่ายครับ เพราะว่ามันสูงกันระดับคลอง ท่อผีครับ ท่อข้ามทางเลยครับ ท่อผี อู้ตาย ไถนา <laughs> ห้องได้นะครับ เป็นงูเลยครับนี่ โอ้ย ดึงเลยเนาะบัดนี้ ดึงเลยสองฝั่งเลย หัวไทยเลย ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมารอบนี้ผมก็สิกันนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง ส.ทรัพย์กิริยาครับผม สวัสดีครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ